ท่ออะคริลิก สายยางซิลิโคน ตัวถ่วงเบ็ดตกปลา แล้วก็กระดาษห่อของขวัญ ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาทำปากกาควงกัน เห็นแบบนี้บางคนอาจจะงงสักหน่อยนะครับว่าทั้งหมดนี้จะกลายเป็นปากกาควงได้ยังไง แต่อย่างที่ผมบอกไปหลายๆครั้งแล้วก็คือปากกาควงน่ะ มันเป็นแค่แท่งที่ถ่วงน้ำหนักเท่านั้นครับผม โดยไม่ได้สนใจว่าจะต้องทำจากปากกาหรือวัสดุใดๆ ซึ่งในปัจจุบันก็มีปากกาควงหลายรุ่นที่นำวัสดุอื่นๆที่ไม่ได้มาจากปากกามาเป็นส่วนประกอบด้วยกัน วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลองทำปากกาควงที่ไม่ใช้อุปกรณ์จากปากกาแต่อย่างใดเลยครับผม โดยใช้วัสดุตามที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจอยากจะลองทำตามก็สามารถไปหาของที่คล้ายๆกันมาลองทำกันดูได้ แต่ถ้าใครที่อยากได้แบบผมเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ย ผมก็ได้แปะลิงก์ที่ผมไปซื้อมาจากร้านต่างๆในอินเทอร์เน็ตไว้ใน Discord ส่วนตัวของผมเรียบร้อยแล้วครับผม ใครสนใจก็ไปกดดูกันได้ และอันนี้ก็ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้มีใครจ้างผมแต่อย่างใดเลย เป็นของที่ผมไปหามาและตัดสินใจซื้อมาลองเองครับผม โดยบางอย่างนะอาจจะมีเพื่อนนักควงปากกาแนะนำมาบ้าง แต่คนที่ตัดสินใจว่าจะซื้อจากร้านไหนนั้นก็เป็นผมเอง ไม่ได้รับเงินหรือสปอนเซอร์จากที่ไหนแต่อย่างใดครับผม ยังไงเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยมาที่ท่ออะคริลิกใสกันก่อน วันนี้ผมใช้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดคูณสิบ มิลลิเมตรครับผม หรือก็คือความอ้วนของตัวด้ามเนี่ยจะใกล้เคียงกับพวก Color Twin เลยครับ ซึ่งตัวนี้ที่ได้มาเนี่ยความยาวมันยาวประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ซึ่งจะยาวไปสำหรับการทำปากกาควง ฉะนั้นเราก็จะเอามาตัดกันก่อนครับผม โดยตัดได้ความยาวตามใจชอบเลย แต่วันนี้ผมก็ได้ตัดตัวที่เป็นความยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับผม จะสังเกตได้ว่าความยาวเนี่ยใกล้เคียงกับปากกาควงส่วนใหญ่เลย ซึ่งถ้าใครที่อยากจะตัดเนี่ยก็อาจจะลองหาไปป์คัตเตอร์อะไรอย่างนี้มาช่วยตัดก็ได้ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะทิ้งรอยไว้ที่ตัวด้ามพอสมควร หรือไม่อย่างนั้นก็จะใช้พวกมีดคัตเตอร์ทั่วไปตัดก็ได้เช่นกันครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะไม่ค่อยทิ้งรอยไว้บนตัวด้าม แต่จะใช้เวลานานในการตัดพอสมควรครับผม ถัดมาผมก็จะเอาตัวกระดาษห่อของขวัญเนี่ยมาตัดให้เป็น insert ใส่ลงไปในตัวด้ามครับผม ฝั่งนี้ออกอีกสักหน่อยนึง แล้วก็ม้วนเป็น insert ใส่เข้าไปนะครับ insert ยาวเนี่ยอาจจะใส่ยากกว่า insert สั้นๆที่เราใส่กับพวก อาร์ เอส ซี พี หรือ จี สาม ทั่วไปอยู่พอสมควร ฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เบี้ยวเนี่ย ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ค่อยๆดันช้าๆไป ใส่ได้อย่างนี้แล้วก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จะพักตัวด้ามกันไว้ก่อน ถัดมาก็มากันที่ตัวถ่วงเบ็ดตกปลาครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยผมใช้ขนาดชิ้นละประมาณ สามจุดห้า กรัมครับ แต่เนื่องจากตัวนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าน้ำหนักมันเท่ากันเป๊ะๆมากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นเดี๋ยวก่อนใช้เนี่ยเดี๋ยวจะหาสองอันชั่งน้ำหนักให้มันได้เท่ากันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ปากกาควงเราจะได้สมดุลดี อืม สองอันนี้ค่อนข้างเท่ากันมากเลย ต่างกันเล็กน้อยมาก ซึ่งเป็นต่างกันระดับเดียวกับที่หัวเหล็กทั่วไปก็ค่อนข้างต่างครับ ฉะนั้นใช้งานได้เลย สิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็คือจะเอาตัวหัวเหล็กเนี่ยใส่ลงไปแบบคว่ำติดที่ปลายปากกาไปแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยหัวเหล็กอันนี้ค่อนข้างแคบ เราสังเกตได้ว่าถ้าหากผมใส่ไปโดยไม่ทำอะไรเลยเนี่ย มันมันจะหลุดเข้าไปข้างในได้ครับ ดีไม่ดีอาจจะลอดไปอีกฝั่งได้เลย ฉะนั้นเราจะเอาเทปเนี่ยมาพันที่หัวเหล็กกันก่อน พันไว้ที่ปลายแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าใครที่รู้สึกอยากตัดส่วนเกินออกก็ได้เช่นกัน แต่ว่าเดี๋ยวตัวนี้เนี่ยมันจะถูกซ่อนด้วย insert ฉะนั้นไม่ซีเรียสมากทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วพอพันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะลองเอาหัวเหล็กเนี่ยยัดใส่เข้าไป ที่ปลายด้ามดูครับผม ให้มันไม่หลุดออกมา เขย่าเขย่าแบบนี้ไม่หลุดออกมาก็ค่อนข้างโอเคแล้ว แต่ว่าถ้าอยากได้แน่นกว่านี้สักนิดนึง ผมเนี่ยแอบอยากได้แน่นกว่านี้สักหน่อยก็เดี๋ยวก็จะหยิบออกมาปรับเทปเพิ่มนะครับ ด้านหนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำกับอีกด้านหนึ่งให้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ก็ใส่ไปให้ได้ทั้งสองด้านแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งพูดกันตามตรงแค่นี้เนี่ยมันก็จะถ่วงน้ำหนักเรียบร้อย ฉะนั้นก็จะสามารถควงได้ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ชอบหน้าตาอย่างนี้จะหยุดแค่นี้เลยก็ได้ แต่ว่าบอกตามตรงตรงนี้เนี่ยแท่งอะคริลิกเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงอะไรขนาดนั้น การหล่นกระแทกบ่อยๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็บวกกับพูดตามตรงหน้าตามันก็แอบจะ เป็นเอกลักษณ์ไปสักหน่อยหนึ่งเนอะ ฉะนั้นคราวนี้เนี่ยก็จะถึงคิวของท่อซิลิโคนครับผม ซึ่งท่อซิลิโคนเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเราจะใช้มันแทนกริปกันนะครับ โดยท่อซิลิโคนที่ผมใช้คราวนี้เนี่ยเป็นแบบขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้าคูณสิบสอง มิลลิเมตรครับผม ผมจะตัดให้ได้ประมาณชิ้นละสามเซนติเมตรออกมาสองชิ้นซ้ายขวานั่นเอง ซึ่งการตัดท่อซิลิโคนเนี่ยจะยากกว่าการตัดกริปทั่วไปตรงที่ว่าพอมันยาวขนาดนี้เนี่ยเราไม่สามารถหมุนดันไปอย่างนี้ได้ง่ายๆนะครับ ปกติการตัดกริปทั่วไปถ้าใครสังเกตผมจะตัดไปแล้วหมุนไปนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย มันหมุนทีนึงมันหมุนทั้งอันเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยของผมได้มาถ้าจำไม่ผิดจะยาวประมาณเมตรหนึ่ง ซึ่งหมุนทีก็หมุนทั้งเมตรหนึ่งอันนั้นเลยทำให้แบบค่อนข้างลำบากทีเดียว แต่ก็ไม่ใช่ทำไม่ได้นะครับ แค่ว่า ค่อยๆทำช้าๆไปเท่านั้นเอง จะสังเกตว่าสามเซนติเมตรผมตัดออกมาเนี่ยค่อนข้างยาวเลยเมื่อเทียบกับกริปส่วนใหญ่ที่ใช้กัน เพราะหลักๆแล้วเนี่ยตัดออกมาเผื่อที่จะตัดหัวท้ายอย่างนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าพูดตามตรงก็คือเนื่องจากตัวท่อซิลิโคนมันยาวทำให้ตัดตอนนั้นลำบากมีโอกาสที่หัวท้ายเนี่ยจะออกมาไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ฉะนั้นผมเองก็จะ เกลี่ยด้านปลายในในสภาพที่มันเป็นชิ้นสั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมานะครับ อันนี้ผมได้ออกมาความยาวชิ้นละประมาณ สองจุดแปด เซนติเมตรครับผม ซึ่งก็สามารถปรับความยาวได้ตามใจชอบเลยนะครับ เสร็จเรียบแล้วเราก็จะเอาไปใส่ที่หัวท้ายของปากกาที่เราทำกันไว้นั่นเองครับผม โดยแนะนำว่าก่อนใส่เนี่ยใช้คีมเนี่ยช่วยดันมันจากด้านในแบบนี้ครับผม จะช่วยให้สามารถใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วตอนใส่เนี่ยก็ใช้แหนบช่วยดันจะง่ายยิ่งขึ้นครับผม เนื่องจากท่อซิลิโคนส่วนใหญ่จะค่อนข้างแข็งกว่ากริปที่เราเคยใช้ทั่วไปประมาณหนึ่ง ถ้าหากไม่ใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยอาจจะ ใส่ได้ยากพอสมควรเลยนะครับ ใส่ให้ได้ประมาณนี้เลยนะครับ โดยแนะนำให้ตัวท่อซิลิโคนเนี่ยเลยมาจากตัวด้ามขึ้นมานิดนึงครับผม เพื่อให้มั่นใจว่าเวลาร่วงเนี่ยโอกาสที่มันจะกระแทกตัวด้ามด้านในจะมีน้อยลงมากครับ จะมากระแทกที่ซิลิโคนซึ่งเป็นยางซึ่งจะรองรับแรงกระแทกได้ดีกว่าแทน เมื่อใส่ท่อซิลิโคนไปที่ปลายทั้งสองด้านแบบนี้ได้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม กับปากกาควงที่ไม่ใช้ชิ้นส่วนของปากกาเลย ขอบอกเลยว่าไม่แย่เลยครับผม เพราะว่าบอกตามตรงก็คือเป็นปากกาควงที่มีพื้นที่การควงเยอะมาก ไม่ว่าจะจับตรงไหนก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีอะไรมาเกะกะมือเลยนะครับ แต่ว่าจุดที่ผมจะไม่ชอบหลักๆเลยก็คือน้ำหนักเนี่ยมันจะอยู่ที่ปลายล้วนๆเลย ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยก็แก้ได้โดยการหา grip เพิ่มมาใส่โซนนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะใส่เป็น grip ตกแต่งอย่าง O-ring อะไรอย่างเงี้ยเพิ่มเข้ามา และอาจจะใช้ grip อย่าง Anyball อะไรอย่างเงี้ยยึดเพิ่มก็ได้เช่นกัน ก็น่าจะได้แบบที่ถูกใจผมมากขึ้น แต่ว่ายังไงวันนี้ก็ไว้แบบนี้ก่อนแล้วกันเนอะ เพราะเดี๋ยวใช้ชิ้นส่วนของปากกาขึ้นมาเดี๋ยวจะเสียคอนเซปต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยความยาวได้ออกมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง เซนติเมตรครับผม ก็เรียกได้ว่ายาวเท่ากับที่ตัวด้ามที่ผมตัดมา แล้วก็บวกความยาวของ grip ที่เพิ่มไปนิดนึงนั่นเอง ซึ่งใครที่อยากได้ยาวมากน้อยกว่านี้แค่ไหนก็สามารถตัดปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะครับ ส่วนน้ำหนักที่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดสาม กรัมครับผม ซึ่งก็แน่นอนอีกว่าน้ำหนักเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าน้ำหนักเนี่ยหลักๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณ grip ที่ใส่แล้วก็ตัวถ่วงที่ปลาย ซึ่งวันนี้เนี่ยผมใช้ตัวถ่วงของเบ็ดตกปลาที่มีความหนักชิ้นละประมาณ สามจุดห้า กรัม แต่จริงๆก็มีแบบที่เบาและหนักกว่านี้เช่นกัน ก็สามารถไปหาแล้วก็มาลองปรับเปลี่ยนกันได้ครับผม ทีนี้เนี่ยอุตส่าห์ทำเสร็จมาแล้วเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็คิดว่าน่าจะตั้งชื่อมันสักหน่อยแล้วกันเนอะ ซึ่งจริงๆปากกาควงแบบนี้คิดว่าน่าจะเคยมีคนอื่นทำแล้วแหละ แต่ว่าสูตรตามนี้เป๊ะมากน้อยแค่ไหนคิดว่าอาจจะแตกต่างกันไปตามแต่ละคนเนอะ ฉะนั้นไหนๆวันนี้เนี่ยผมก็ทำสูตรนี้ขึ้นมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นสูตรแบบฉบับของผมเอง ฉะนั้นผมก็จะตั้งชื่อด้ามนี้ว่า Coffee Rod หรือชื่อภาษาไทยก็คือหลอดกาแฟนั่นเองครับ เหมาะกับหน้าตาดีเนอะ เป็นแค่แท่งเฉยๆเลยนะครับ แต่อย่างที่เห็นกันว่าข้อเสียเนี่ยเนื่องจาก ตัวด้ามเนี่ยมันเป็นด้ามใสทั้งอันเลยทำให้เอฟเฟกต์การควงเนี่ยเห็นค่อนข้างยาก ซึ่งคิดว่าตรงนี้เนี่ยก็พอจะแก้ได้โดยการเปลี่ยน grip เหมือนกัน โดยที่ปลายอาจจะไม่ได้ใช้ grip ใสแบบนี้ แต่ว่าอาจจะไปหาพวกท่อซิลิโคนสีอื่น หรือว่าถ้าใครที่ไม่ซีเรียสว่าจะใช้ชิ้นส่วนของปากกาก็ได้ ก็ใช้ grip ของปากกาอย่างอื่นที่เป็นสีเต็มๆมา แล้วก็อาจจะเพิ่ม grip ตกแต่งอย่างอื่นอีก ก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องที่มองเห็นเอฟเฟกต์การควงได้ยากได้เช่นกันครับผมส่วน feeling การควงเนี่ยเนื่องจากมันเป็นท่ออะคริลิกที่ถ้าใครเคยจับก็จะรู้ว่ามันใกล้เคียงกับพวก feeling ของตัวด้ามแบบ จี สาม หรือ อาร์ เอส ซี พี ที่ถ้าเอามาทำแบบ double size แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ ก็จะเป็นประมาณนั้นครับผม แต่ว่าตัวด้ามเนี่ยจริงๆผมได้ตัวด้ามอีกแบบมาด้วยครับผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ลองเท่าไหร่แต่เดี๋ยวคลิปตัวถัดๆไปเดี๋ยวจะมีการพูดถึงตัวนี้เนอะว่ามีด้ามแบบไหนบ้างที่น่าเอามาใช้เปลี่ยนนะครับ นี่ครับผมก็เป็นวิธีทำปากกาควงแบบที่ไม่ใช้ชิ้นส่วนจากปากกาเลย ซึ่งถ้าใครอยากลองเนี่ยก็สามารถลองทำตามสูตรนี้เป๊ะๆได้ครับผม จะเป็นสูตรที่ผมตั้งชื่อไว้เองว่า Coffee Rod หรือหลอดกาแฟนั่นเอง หรือใครที่อยากจะนำไปปรับเปลี่ยนจากอุปกรณ์ที่มีในบ้าน หรืออุปกรณ์ที่หาได้ทั่วไปก็ได้เช่นกันครับผม เพราะอย่างที่ย้ำไปก่อนอันนี้ก็คือปากกาควงน่ะ จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่แท่งที่ถ่วงน้ำหนักเฉยๆ ไปหาแท่งอะไรสักอย่างที่ขนาดได้ความยาวได้ มาถ่วงน้ำหนักให้เหมาะกับมือเรา ก็สามารถใช้เป็นปากกาควงได้เช่นกันครับ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับผม สวัสดีครับ